สวัสดีครับวันนี้วันที่ 3 มกราคม ปี 2568 นะครับพอดีทางพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์ที่ผมพักอาศัยอยู่เนี่ยอยากจะให้ลองทำน้ำยาขนมจีนที่เป็นน้ำยาของทางภาคใต้ดูผมคิดว่าเดี๋ยวคงใช้เป็นน้ำยากะทิตอนนี้ก็มีกะทิแล้วนะครับสิ่งที่ยากอย่างหนึ่งก็คือทางแถบนี้มันจะหาวัตถุดิบที่เป็นเครื่องแกงของทางภาคใต้ยากเนี่ยอย่างขมิ้นหาขมิ้นชันนะครับเขาก็จะมีเป็นขมิ้นบ้านๆซึ่งมันไม่หอมใช้แล้วรสชาติอาจจะเพี้ยนแล้วก็พวกพริกไทยดำเนี่ยมันจะไม่มีในครัวของทางอีสานเขาตอนนี้ผมตำเครื่องแกงได้แล้วนะครับสำหรับเครื่องแกงที่กำลังตำอยู่จะเป็นเครื่องแกงเผ็ดผมใส่พริก 25 เม็ดกระเทียมประมาณสัก 3-4 กีบหอมแดง 2 หัวตะไคร้ 2 ต้นแล้วก็ใบมะกรูดนิดหน่อยที่ขาดคือพริกไทยดำเดี๋ยวแม่ลองไปซื้อให้อยู่พอเอามาตำเอามาปั่นๆเนี่ยผมว่ามันเยอะมากเลยแล้วก็กลัวเขาจะเผ็ดกันเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางนี้เขาจะกินเผ็ดได้แค่ไหนก็เลยต้องแบ่งตักออกไปเนี่ย ทีแรกผมปั่นเนี่ย ปั่นอยู่เนี้ยเครื่องแกงยังติดค้างอยู่ข้างในเยอะเลยตอนนี้กำลังจะทำเครื่องแกงให้มันละเอียดเพราะว่าที่ปั่นเนี่ยมันไม่สามารถปั่นแบบละเอียดได้ ก็ไม่รู้คนทางนี้จะชอบหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวจะลองทำให้สุดฝีมือดูถ้าเพื่อนๆสังเกตดูสีมันจะไม่ค่อยเหลืองเท่าไหร่น่าจะเป็นที่ขมิ้น ส่วนนี้ก็จะเป็นกะปินะครับผมหากะปิในครัวได้กะปิตามะนาวรสชาติลองชิมก่อนนะครับว่ามันได้ไม่ได้ก็เค็มนัวประมาณหนึ่งนะครับเป็นกะปิที่ปรุงมาแล้วขอใช้สักประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับนี่ไทยดำใช่ไหมครับอ๋อโอเคใช้ได้ครับแบบนี้เลยครับ นี่แม่ไปซื้อพริกไทยดำมาให้นะฮะ
แม่ก็บ่ฮู้ว่ามันเคยมี <laughs>
<laughs> มันใส่ในเครื่องแกงใต้ทุกอย่างเลยมั้งครับเนี่ยยกเว้นแกงเหลืองที่ไม่ใส่
แม่บ่รู้เพราะว่าบ่เคยใส่
เดี๋ยวผมใส่พริกไทยดำประมาณนี้ก็พอน่าจะประมาณสัก10 เม็ดนะฮะแค่นี้พอละ เดี๋ยวเราก็ตำต่อนะครับ เครื่องแกงใต้ถ้ามันไม่มีพริกไทยดำเนี่ยมันไม่ได้เลย โอเคกลิ่นมาแล้วครับนี่แล้วเดี๋ยวเราใส่กะปินะครับเป็นขั้นตอนสุดท้ายนี่ ว้าย
กะปิมันใส่ได้บ่ล่ะกะปิ
ถ้าหล่นแบบนั้นพอไหมคะ
ไม่พอครับต้อง <laughs> ตักใหม่นี่อีกนิดนึง ประมาณนี้น่าจะได้โอเค เดี๋ยวตำต่อนะครับ รสชาติจะเป็นจังใด ได้แล้วสีได้แล้ว เฮ้ย เพื่อนๆตอนเนี้ยพอใส่กะปิเข้าไปกลิ่นกับสีได้เลยเนี่ย เห็นไหม ผมว่าน่าจะพอได้อยู่นะ ระดับพ่อครัวหัวล้านอยู่ที่ไหนก็ทำกับข้าวเมนูภาคใต้ ก็ได้ รสชาติพอได้นะฮะ สำหรับน้ำยาขนมจีนเดี๋ยวเราจะใช้เป็นปลาทูนึ่ง วิธีการเดี๋ยวก็ให้แกะเนื้อปลามาใส่ในเครื่องแกงแล้วก็ตำเข้าด้วยกันเดี๋ยวปลาทูก็แกะอย่างนี้นะครับ เอาเฉพาะที่เป็นเนื้อนะครับใส่ไปในเครื่องแกงแล้วก็ตำกับเครื่องแกง นี่ ทั้งหมด4ตัวตอนนี้ผมแกะปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวลองมาดูกันในครกนะครับนี่เดี๋ยวจะเริ่มตำตอนนี้ผมพอใจเครื่องแกงที่ผมที่ตำคู่กับปลา ผมว่าใช้ได้แล้วแหละเอาเครื่องแกงมาใส่นี่ โอเคนี่เดี๋ยวเราพักไว้นะครับ วางไว้ก่อน นี่
หน่อยๆเอาไว้ไม่ใส่
สิ่งที่จะทำขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะตำก้างปลา ผมจะทำน้ำสต๊อก ตำรู้สึกว่าน้ำซุปมันจะนัวขึ้นถ้าเรา
ใส่หัวมัน
ใส่หัวมันแล้วมาตำแล้วต้มทำเป็นน้ำสต๊อกก่อนนะฮะ นี่นะฮะเรา ก้างปลามาใส่ไปแล้วก็เทน้ำลงไปในหม้อนะครับ น้ำล้างครกนะ เรียบร้อยนี่เป็น น้ำภายในหม้อนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งไฟต้มก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ข่าทุบนะครับแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนิดหน่อยดับความคาว ก็ทุบซื่อๆงี้เลย ปั้ง ใส่ข่าทุบจริงใส่ตะไคร้ด้วยนะครับมีตะไคร้เหลืออยู่ ไม่อยากทิ้งเพราะว่าเดี๋ยวเรากรองทิ้งหมดเลยนะครับเอาแค่น้ำมันน้ำต้มก้างปลาตอนนี้เดือดแล้วนะนี่หน้าตาก็จะประมาณนี้ เราต้มแป๊บเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ใช้กระชอนมากรองเอาแค่น้ำใสๆมันแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นน้ำต้มก้างปลานะครับอยู่ในนี้เดี๋ยวผมจะเทลงไปในหม้อตอนนี้กลิ่นหอมตะไคร้แล้วก็ใบมะกรูดแล้วก็ข่า โอ้ต้องมีกะปิปลานะโหมันจะสุดยอดกว่านี้เยอะเลย อันนี้ก็เป็นเศษมันเราก็ทิ้งไม่ใช้ละ นี่ครับส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำต้มก้างปลาบางคนจะไม่นิยมใช้เพราะว่ามันทำให้มีกลิ่นคาวนะ แต่ผมชอบเพราะว่ามันทำให้รสชาติมันนัวขึ้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปผมก็จะใส่ตะไคร้ทุบน้ำในหม้อยังน้อยไปเดี๋ยวขอเติมน้ำไปนิดนึงนะครับ มีคนทานประมาณสักเกือบ10 คน ไฟที่ใช้ก็จะเป็นไฟแบบกลางๆก่อนนะครับผมจะใส่ข่าทุบแล้วก็ใบมะกรูดไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมตักฟองออกไปหมดแล้วนะครับพอน้ำมันเดือดเนี่ยผมก็จะเริ่มหรี่ไฟให้มันเป็นไฟเบาๆนะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆเติมพวกหางกะทิลงไปกะทิเนี่ยผมเติมประมาณสักเศษ1/3ของกล่องแล้วกัน ตอนนี้มีกลิ่นหอมกะทิลอยขึ้นมาแล้วมาดูกันนะครับว่าทางอีสานก็เก็บเกลือไว้ในไหน มันจะเป็นกระป๋องแบบนี้เลยนะครับกระป๋องใหญ่ๆเกลือส่วนใหญ่จะใช้เป็นเกลือสินเธา ความเค็มก็ไม่ได้เค็มมากนะแต่ผมใช้น่าจะประมาณนี้ก่อน ก็เติมลงไปในหม้อ ใส่เครื่องแกงลงไปนะฮะ ว้าวใช้จวักค่อยๆคนให้เครื่องแกงมันละลายกับน้ำกะทินะฮะ ผมมีความรู้สึกว่าปลากับเครื่องแกงน่าจะน้อยไปหน่อย เดี๋ยวเมื่อกี้แม่มาดู แม่อยากรู้ว่าทำยังไงกลิ่นนี้คือได้แล้วนะฮะกลิ่นนี้มาแล้วกลิ่นถูกต้องเลย สิ่งที่คิดไว้ตอนนี้คือมันอาจจะไม่ถึงเครื่องแกงวิธีการก็คือผมว่าผมอาจจะต้องได้พึ่งเครื่องแกงที่ผมติดก้นในที่ปั่น ตอนนี้เนื้อปลาเริ่มจะฟูขึ้นมาในหม้อแล้วนะฮะอยากชิมยังไงน้ำเป็นยังไงตอนนี้ขอชิมนิดนึงนะครับ น้ำพอได้นะครับ ยังจืดอยู่หน่อย ความเผ็ดยังไม่ได้ไม่ถึงเครื่องแกง เดี๋ยวเราต้องมาพึ่งอันนี้แล้วแหละ นี่ เติมไปหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เติมกะปิไปนิดหนึ่ง ตักน้ำแกงออกมาอย่างนี้นะฮะแล้วก็มาละลาย เดี๋ยวเราก็ใส่ลงไปในหม้อ เดี๋ยวผมจะขอเติมลูกชิ้นปลาลงไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วถ้าเป็นน้ำยากะทิของทางใต้เนี่ยมันจะไม่ใส่ลูกชิ้นปลาแต่นี่เนื่องจากเรามีการเลี้ยงแขกนะครับก็เลยขออนุญาตใส่ลูกชิ้นปลาลงไปสักถุงถึง2ถุง เดี๋ยวลองมาตักน้ำแกงชิมดูนะครับตอนนี้ผมว่ารสชาติผมพอใจประมาณหนึ่งแล้วแค่มันยังขาดความนัวของชูรสนิดนึงกับความเค็ม รสชาติ ถูกปากโอเคแล้ว นะความเผ็ดกำลังพอได้ คิดว่าคนทางนี้น่าจะทานได้ นี่เดี๋ยวเราขอเติมผงนัวไปหน่อยหนึ่ง พอ ก็ใช้ จวักคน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  ขอใส่เกลือไปนิดหนึ่ง โอเคครับมันเดือดอีกรอบแล้วนะฮะเดี๋ยว ผมจะลองชิมมันดูอีกทีนึงนะครับโอ้โหลูกชิ้นพองมาก ไม่รู้มันต้องหั่นก่อนหรือเปล่า <laughs> ปกติไม่เคยแกงใส่ลูกชิ้นแบบนี้ ลองชิมดูทีนึงนะครับ รสชาติพอได้แล้ว เดี๋ยวผมจะปิดกระบวนการแล้วเราใส่ หัวกะทิเป็นขั้นตอนสุดท้าย ใส่ไปนี้เลย ที่เราใส่ตอนท้ายเพราะว่า ไม่มันแตกมันนะครับ แล้วก็ตบท้ายด้วยนี่ใบมะกรูดนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูน้ำยากะทิเครื่องแกงปักใต้ ลองทำให้พี่น้องชาวอีสานทานดูกัน เดี๋ยวเราไปดู feedback กันนะครับ ตอนที่เขากลับมาจากการตัดอ้อย ว่าเขาจะโอเคกับไม่โอเครสชาติแบบนี้ ผมก็รอลุ้นเหมือนกันว่าเป็นไงบ้าง กินได้ไหม กินได้ใช่ไหม นี่เป็นน้ำยากะทิของทางใต้ มันเผ็ดใช่ไหม ฟ้าใสกินเผ็ดได้ยัง นิดนึงเหรอ ลองใส่น้ำปลานิดนึงจะอร่อย อย่าใส่เยอะนะ ใส่นิดเดียว ลองหยอดๆดู มันจะอร่อยพอดี ไงบ้างดีขึ้นไหม ดีขึ้นเยอะใช่ไหมนั่นแหละ มันใส่น้ำปลานิดนึงแล้วจะอร่อย ไปไหนละ
สรุปโดยรวมน้ำยากะทิของทางภาคใต้ก็เป็นที่ถูกปากของพี่น้องชาวอีสานนะครับ ผมกลับมาจากขี่มอเตอร์ไซค์ตอนเย็นพบว่าน้ำยาหมดแล้วนะฮะ ก็รู้สึกดีนะครับที่อาหารแบบรสชาติปักษ์ใต้ถูกปากคนทางนี้ สวัสดีครับ